ในหนึ่งวันช่วง diet ผมทำอะไรบ้างไปดูครับ อาทิตย์หน้าต้องเพิ่มคาร์ดิโอเป็น สอง ชั่วโมงแล้วจัดเวลายังไง เดินทางมาถึงวันที่ สี่สิบแปด ของการ diet แล้วครับ ตื่นมาผมก็จะชงกาแฟกินก่อนเลยด้วย
ตาม
Apple Cider ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนชง Apple Cider ให้อร่อยครับ เสร็จแล้วก็กิน L-Carnitine ตามอีก สอง เม็ดครับผม วันนี้จะหุงข้าวที่ สามร้อย กรัมครับ ก่อนไปคาร์ดิโอก็มาเล่นลูกกลิ้งสักหน่อย เปิดมาก็วอร์มสั้นๆก่อนครับ โดยการกลิ้งไม่ไกลแล้วก็กลับมา พอวอร์มเสร็จหนึ่งเซตก็ไปเล่นจริงครับ วิธี safety นะครับให้เราหันหน้าเข้าผนังแล้วกลิ้งไปชนครับ แบบนี้จะได้ไม่วืดจนคางแตกครับ ผมจะเล่นอยู่ที่ สิบห้า ที สาม เซตครับ เสร็จแล้วก็ไปคาร์ดิโอกัน รอบแรกจะคาร์ดิโออยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เป็นการเดินชัน สภาพหลังเดินเสร็จก็แบบนี้ฮะ เปียกทั้งตัวเลย เหงื่อออกเปียกไปถึงถุงเท้าเลยครับทุกคน พอกล้ามเริ่มมาเราก็จะแอคบอยหน่อย ระหว่างทางกลับเราก็แวะมาเล่นแมวนิดนึงครับ บอกเลยว่าน้องขี้อ้อนมากครับ ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่เจอแมวมันชอบหาวใส่นะครับทุกคน ตั้งแต่แมวส้มที่ฟู้ดแลนด์แล้ว อ่านั่นไง อยากเข้ากระเป๋าละสิ วันนี้จะทอดแมวสลิดนะครับ ขึ้นห้องมาก็เช็คโปรตีนกินก่อนเลยครับเพราะว่าหิวมาก วันนี้จะกินโปรตีนรสมัทฉะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวมื้อที่ หนึ่ง มื้อแรกจะราดด้วยน้ำสลัดครีมของชูบาร์เดอร์ครับน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนแล้วก็เทมเป้ย่อยไป
มี พัก
สอง ชั่วโมงก็มาต่อมื้อที่ สอง ครับ มื้อนี้จะราดด้วยน้ำบ๊วยครีมของก็น้ำมันมะกอก
แจ่มจุง
หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ กินหมดก็ต่อด้วยวิตามินทันทีเลยครับ พักย่อยไป หนึ่ง ชั่วโมงก็ตามด้วย apple cider รอบเย็นจะผสมวิตามินเม็ดฟูครับสีเลยออกมาเป็นแบบตามด้วย
ครับ นี้
L-arginine หนึ่งเม็ด L-Carnitine สอง เม็ดครับปิดท้ายด้วยกาแฟ หนึ่ง ช้อนชาครับ แล้วเราก็ไปยิมกันนี้จะเป็นโปรแกรมเล่นขาครับทุกคนจะพูดว่า
วัน ครับ
leg day is nightmare เพราะว่าเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดและใช้พลังงานเยอะที่สุดเช่นกัน
ครับผม
เปิดมาก็จะเป็น hack squat ครับ ก็วอร์มไปก่อน สองถึงสาม เซตครับ แล้วก็ไต่มาน้ำหนักจริง วันนี้ยังรักษามาตรฐานเดิมได้อยู่ครับ คือน้ำหนักที่เล่นไม่ลดลง แต่บอกเลยว่าเหนื่อยกว่าเดิม จะเล่นอยู่ที่ สิบสอง ที สี่ เซตครับผม น้ำหนักนี้จะเล่นที่ สอง เซตท้ายนะ เสร็จแล้วก็ไปท่าที่ สอง ครับกับท่า
ครับ
leg press ยังรักษามาตรฐานเดิมได้อยู่เล่นเสร็จบอกได้เลยว่าหูวิง
ครับ
มาถึงช่วงเวลานี้เรายังไม่ได้ใช้ยาดมนะแต่อีกไม่นานน่าจะได้เห็นบ่อยเลย
ครับ
ข้อห้ามเครื่องนี้คืออย่าดันจนเข่าตรงนะครับไม่งั้นเข่าจะบาดเจ็บเอา
ครับ
ผมจะเล่นท่านี้อยู่ที่ สิบสอง ที สี่ เซตน้ำหนักนี้เล่นอยู่
ครับ
สอง เซตสุดท้ายครับ ตามด้วยท่าที่เหนื่อยที่สุดครับ leg lunge machine บอกเลยเล่นขาหอบทุกท่าครับ เล่นอยู่ข้างละ สิบสอง ที สี่ เซตครับ ค่อยๆไต่น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ยังรักษาน้ำหนักเดิมได้อยู่ครับ ไปต่อท่าที่ สี่ กับท่า leg extension ครับ เล่นเอาซะตะคริวเกือบขึ้นเลย ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อหน้าขาครับทำให้ขาดูมีมิติมากขึ้นที่เรา
ครับ
lean ออกมา ผมก็จะเล่นอยู่ที่ สิบสอง ที สี่ เซตนะครับ ไต่น้ำหนักขึ้นทุกเซต แล้วจบท่าสุดท้ายด้วย leg curl กล้ามเนื้อหลังขาสำหรับท่านี้ครับ
ครับ
สังเกตดูทุกท่าก้นต้องไม่ลอยนะครับ ไม่งั้นหลังจะได้รับภาระแทน แล้วอย่าเล่นแบบกระชากแรงๆกล้ามเนื้อไม่คุ้นชินก็บาดเจ็บได้เช่นเล่นอยู่ที่
ถ้าครับ นี่กัน
สิบสอง ที สี่ เซตครับ ไต่น้ำหนักขึ้นทุกเซตก็มาซ้อม
แล้ว
pose กันครับ เพราะว่ามีแววได้ลงอีกรุ่นหนึ่งด้วย ถ้าสามารถทำทัน นั่นก็คือรุ่น Classic Physique นั่นเอง เสร็จแล้วก็มาคาร์ดิโอต่อครับ ก็เป็นเดินชันอีกครึ่งชั่วโมง เสร็จตอนห้าทุ่มพอดี กลับห้องมาก็กินมื้อที่สามมื้อนี้ใช้เป็นน้ำสุกี้คลีนของจำจุงครับ
ครับ
มีน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนแล้วก็เทมเป้จากเทมเป้วอลเล่ไทยแลนด์
แล้วก็
จบตรงนี้ก็ไปไลฟ์ต่อครับ พร้อมกับกินมื้อที่ สี่ ไปด้วยครับ ใช้เป็นซอสบาร์บีคิวคลีนครับทีนี้ก็ปาไปตีหนึ่งแล้วครับ แล้วเราก็ไปอบอกไก่เชียงของจำจุงครับ เผลอทำไหม้ไปนิดหน่อยด้วย ก็กินล่อคนในไลฟ์ไปครับ แล้วก็จบวันด้วยวิตามินครับ จบไลฟ์ตีสองกว่า แต่นอนตีห้า